สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรผสมชาแบบร้านดังที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตองหกนะครับ ใช้ชา 3 ตัวนะครับ เป็นชาของมาเลนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นกาปักนะครับ ชาตรากวานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหอมมากนะครับ ใส่ตัวนี้ลงไป นี่นะครับ เป็นชาของมาเลเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ มาเลเซีย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชาแดงเหมือนกันนะครับ เป็นชาบ้านๆเรียกว่าม้าแดงนะครับ แต่บ้านผมม้าแดง แล้วก็นี่นะครับแถมกาแฟ 3 in 1 นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ บริษัทนำเข้า เอราวัณ กรุงเทพนะครับ งั้นเรามาเริ่มผสมกันเลยนะครับ แล้วแต่นะครับ จะเริ่มจากตัวไหนก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นถังผสมชาของผมนะครับ ใครจะมีภาชนะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ควรให้ฝาปิดสนิทนะครับ มิดชิด ผมก็ง่ายๆนะครับ เป็นกระป๋องเป็นอะไรก็ได้ครับ ธรรมดาเลยของผม นี่นะครับ ช้อนตวงชา ถังนี้ของผมผสมได้ประมาณ 3 กิโลครึ่งนะครับ อันนี้ถุงละ 1 กิโลนะครับ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ ตัดปากถุงแล้วก็พยายามตีลงเบาๆนะครับ ที่จริงควรใส่ถุงมือนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นี่นะครับ ผงชา พยายามตีต่ำๆนะครับ ไม่งั้นผงชาจะฟุ้งกระจายเลย ควรใส่แมสหรือว่าผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ อันนี้ผมใส่อยู่ในวันนี้ แต่ไม่ได้ใส่ถุงมือ ชาจะฟุ้งเต็มแล้วก็เข้าจมูกบอกเลยว่าแดงเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาปักนะครับ ชาตรากวาน ตัวนี้จะให้กลิ่นนะครับ หอมมากพอสมควรเลย ผมเคยใช้ไอ้แบบตองหกอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้นะครับ แบบเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ม้าแดงอีกตัวหนึ่ง พอผมไม่ได้ใส่ตัวนี้ก็ทำให้กลิ่นนี่จางลงมากเลยนะครับ นี่ครับ พอใส่ตัวนี้ เทเหมือนเดิมนะครับ พยายามเทต่ำๆ ขนาดเทต่ำแล้วนะครับ นี่ผงชายังฟุ้งอยู่เลย เทให้หมดนะครับ เสียดาย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นม้าแดงนะครับ ม้าแดง ตัดปากถุงแล้วก็เหมือนเดิมครับ ปกติไม่รู้ว่าเขาเรียกกันยังไงนะครับ แต่แถวบ้านผมนะครับเรียกว่าม้าแดง สีชาก็ประมาณนี้นะครับ รวมๆแล้วมันคล้ายกันหมดนะครับ แต่ตองอกจะมีสีที่เข้มกว่านิดนึงนะครับ ตอนเป็นใบแห้งแบบนี้ก็คล้ายกันหมดเลยนะครับ แต่เมื่อชงแบบแยกแต่ละชนิดนะครับ อร่อยครับ แต่สีและกลิ่นไม่ได้นะครับ ต้องผสมอย่างเดียว นี่ครับ อันนี้เคล็ดลับของผมนะครับ เพิ่มตัวนี้อีกครึ่งกิโลนะครับ รอบก่อนใส่ไปแล้วครึ่งกิโล ถุงละ1กิโลหมดเลยนะครับ ที่เหลือใส่1กิโล แล้วก็เพิ่มม้าแดงอีกครึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้จะทำให้สีเข้มขึ้นพอสมควรนะครับ ช่วยเยอะเลยตัวนี้ นี่นะครับ ทั้งหมดรวมแล้วประมาณ3กิโลครึ่งนะครับ ถ้าดีมีแบบฝาปิดที่เป็นสุญญากาศนะครับ เป็นยางก็ได้ แต่นี่ผมไม่ได้ซื้อเลย แบบบ้านๆเลย ง่ายๆ ใช้ถังแบบนี้แล้วก็ใช้ถุงมาปิดอีกทีหนึ่ง ปิดฝาให้แน่นนะครับ แล้วก็เขย่าเลยนะครับ ไม่ควรแบบใช้อะไรคนนะครับ คนตัวชา เพราะฟุ้งแบบเต็มหน้าเลยนะครับ 3ตัวนะครับชา แต่ใช้เป็น4ถุงนะครับ ชา3ชนิดแต่ใช้4ถุง ม้าแดงครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งกิโล นี่นะครับ ถ้าใครไม่อยากผสมเองนะครับ ผมมีแบบผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดส่งได้นะครับ เป็นชุดทดลองก็ได้นะครับ หรือใครอยากได้แบบผสมมาแล้ว3กิโลครึ่งแบบนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้เบียดจาผมทำตั้งไว้นะครับ ผมรู้สึกว่าระหว่างใช้ถุงกรองหรือสกัดด้วยเครื่องนะครับ แบบนี้เข้มที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ ทำเบ็ดจาแล้วก็นอกน้ำแข็งเอาไว้นะครับ เข้มข้นมาก นี่นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มือแดงแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ถุงมือ ล้างยากมากเลยนะครับ นี่นะครับ
จำเตือนควรใส่ถุงมือ
เลอะเต็มเลย ขอบคุณครับ